เกษตรกรเฮ กระทรวงพาณิชย์ประกาศประกันพืชห้าชนิด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ และท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกันเป็นประจำครับกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวย มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ กระทรวงพาณิชย์เคาะงบ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ประกันพืชเกษตรห้าชนิด คาดเกษตรกรได้ประโยชน์กว่า เจ็ดจุดหก ล้านครัวเรือน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประกาศประกันรายได้สินค้าเกษตรห้าชนิดปีที่สอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ให้มีรายได้ จากการจำหน่าย ผลการผลิต ในราคาที่เหมาะสม สอดคล้องกับต้นทุนการผลิต โดยรัฐบาลจะประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยข้าวหอมมะลิได้ราคาประกันสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ปาล์มน้ำมัน ประกันไว้ที่ กิโลกรัมละสี่บาท ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบห้าไร่ มันสำปะหลังได้ราคาประกัน ที่กิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท ไม่เกินหนึ่งร้อยตันต่อครัวเรือน ส่วนข้าวโพด รัฐบาลประกันไว้ที่กิโลกรัมละ แปดจุดห้าศูนย์ บาท ไม่เกินสามสิบไร่ต่อครัวเรือน สุดท้าย ยางพารา เช่นยางก้อนถ้วย ประกันไว้ที่กิโลกรัมละยี่สิบสามบาท น้ำยางสด ประกันไว้ที่กิโลกรัมละห้าสิบเจ็ดบาท และยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ต่อครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบห้าไร่ คาดว่าเกษตรกรจะได้ประโยชน์กว่า เจ็ดจุดหก ล้านครัวเรือน ภายใต้งบประมาณดำเนินการ กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนพืชเกษตรรายอื่น กระทรวงพาณิชย์ ก็ยังคงกำหนดแนวทาง ดูแลทุกรายการ เช่นหาตลาด ผลไม้ออนไลน์ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อหนุนให้ระดับราคาสูงขึ้น ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเป็นหน้าฟาร์ม ได้ราคาดี แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขณะที่บริโภค ก็สามารถหาซื้อได้ ไม่เกินกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ กันทั้งสองฝ่าย สำหรับ สินค้าเกษตรห้าชนิด ก็มีมาตรการคู่ขนานไปด้วยนะครับ อย่างเช่น เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ก็มีสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ระยะเวลา หนึ่งถึงห้า เดือน เป้าหมาย หนึ่งจุด ห้า ล้านตันนะครับ ข้าวเปลือกวงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท รัฐชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดสองห้า วงเงินจ่ายขาด ค่าเก็บฝาก สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันการเกษตร วงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ล้านตันนะครับ และโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ ประ ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก โรงสีข้าวจากเกษตรกรเพื่อเก็บสต็อก ระยะเวลา สองถึงหก เดือน เป้าหมาย สี่ ล้านตัน รัฐชดเชยดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละสาม และโครงการนี้สำคัญมากนะครับ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ให้ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด จุดศูนย์แปด ล้านบาท ครับนี่ก็เป็นโครงการ ประกันรายได้ ห้าพืชเกษตรนะครับที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี มีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ